พาพี่น้องมาเก็บบักเตงโมในป่าเขาครับพี่น้อง นี่ มันแดงเลยได้ครับ เคี้ยมันตายแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิง นี่ครับป่าหนึ่ง ป่าเขาที่เคยเคยพาพี่น้องมาเบิงแล้วครับ เฮาเอาไอ้ ยังเกาะนี่ครับ เฮาเอาไอ้ เอาฝุ่นมาลงหน้าครับ แล้ววันนี้มันเกิด นี่นี่สองหน่วยครับ อีกหน่วยหนึ่งครับนี่ใกล้ๆกัน เคี้ยนี่ มือเพิ่นเริ่มตายแล้วครับนี่ มือเหี่ยวแล้วนะครับ ทุกคน ก็มีโอกาสที่จะแดงครับ ส่วนมากเครือมันก็ตายแล้วเข็นบ่ขาดแล้วครับ นี่ ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง อันนี้เป็นซอนหญ้าครับ มันมาน้ำฝุ่นเนาะ เครือเพิ่นเริ่มตายแล้วครับ มันแรง <coughs> โอ้ จาม นี่ครับ หน่วยใหญ่อยู่ครับหน่วยนี้ ก็ได้หลายหน่วยแล้วครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆนะครับ ช่วงนี้ก็หลายเดือนแล้วครับตั้งแต่พาพี่น้องมาเก็บ มันก็จะมีนะครับหม่องต้นเขาสูงๆนี่มีต้นเตงโมนะครับ บางหม่องก็มีบางหม่องก็บ่มี ผมก็จำบ่ได้คือกันว่ามันอยู่ป่าใดเนี่ย นี่ครับ ปีนี้เราเอาฝุ่นลงนาเนาะฝุ่นลงนาก็มีแตงโม เวลากินเราก็ถิ่มใส่คอกควายครับ มันก็เลยเกิดครับพี่น้อง นี่ครับเบื้องนี้ เดี๋ยววางไว้ก่อน มื้อนั้นก็มาเก็บไปหลายหน่วยแล้วครับ อยู่เครือนี่ ไม่ได้ละเครือเพิ่น มันแล้งครับ เครือเลยตายเนาะ นี่ครับ เครือ เครือแตงโม นี่ครับ ต้นแตงโมนะครับ จะมีลูกเหลือหรือเปล่า บ่มีครับต้นนี้บ่มีลูก ไม่มีลูกนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ย่อยเป็นปุ๋ยครับ บ่ต้องห่วง เป็นปุ๋ย แตงโมปลอดสารพิษครับ ต้นนี้ก็บ่มีครับ มันเป็นต้นน้อย แต่ละเครือเพิ่น บ่มีหน่วยครับ เดี๋ยวนี้เห็นแล้วเครือหนึ่งมีหน่วยบ่ โอ้หน่วยน้อยๆนึงครับ แดงเลยครับพี่น้องนี่ หน่วยซ้ำนี่ นี่ครับ มันได้อายุแล้วครับ มันก็เลยแดง หวานหวานนะครับพี่น้อง แตงโมครับ แตงโมปลอดสารพิษ ปลูกหว่านพร้อมเม็ดข้าวเนาะ ปกติก็จะปลูกครับ เพราะว่าซุปีขายแตงโมแต่ปีนี้บ่ได้ขายก็เลยบ่ค่อยมีเม็ดแตง เลยบ่ได้หว่านครับ นี่เมื่อกี้ก็มาเก็บไปแล้ว มีเครือหนึ่งเดียวโอ้นี่ครับพี่น้องอุ้ยเครือหลุดแล้ว อู้เน่าแล้วครับพี่น้อง นี่ มันสุกตั้งแต่ตอนใดบุมันแตก โอ้เสียดายเอ้า เกิดใหม่ครับให้เกิดใหม่ ให้เพิ่นเกิดใหม่เนาะ บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อครับ ยากเวียกแนวอื่น บ่ได้ลงมานาครับ ครับบรรยากาศยามแลงๆนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นแตงโมที่เราแกะเมื่อกี้ครับ หวานหวานครับหน่วยน้อยๆ หน่วยเท่าลูกไอ้ลูกเทนนิสนี่ครับ หวานกำลังดี หาเบิ่งปลานี่ ในกองฝุ่นหญ้าก็สิเกิดหลายกว่านะครับแต่ว่าข้าวเพิ่นก็สิงาม เดี๋ยวฮอดเวลาน้ำ ฝนตกน้ำขังมานี่เพิ่นก็สิตายนะครับหญ้าเพิ่นก็สิตาย บ่ต้องห่วงนะครับ อันนี้เป็นหญ้าขี้อ้นครับ มันจะเป็นหญ้าที่ติดไหมครับแต่ว่า เวลาฝนมาน้ำขังนี่เพิ่นก็สิค่อยๆยุบลงไปแต่บ่ตายครับต้นไม้อันนี้ แต่เฮาก็บ่เป็นปัญหาเนาะ ถ้าออกเบิดหน้าก็บ่ไหวครับ หลายโพด มันหลายเกินไป ออกไม่ได้ เบิดแล้วบ้าแตง ว่าสิพาพี่น้องเก็บไหม เมื่อกี้ก็ไปพ้อแตงเน่าเนาะครับ เริ่มสิบ่มีแล้วครับปุ่น เดี๋ยวย่างไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับว่ามีบ่พอมันก็อยู่ไร่เทิงครับ มีอยู่เกียร์สองเกียร์ นี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งแตงไทยครับ นี่เป็นแตงไทยเนาะเฮาก็หว่านในข้าวคือกัน นี่ครับมันก็เริ่ม เริ่มเป็นหน่วยแล้วครับพี่น้อง เริ่มเป็นหน่วยแล้วครับแต่ว่าบ่ทันได้สุก เพิ่นก็สิเป็นใกล้ๆเหง้าก่อนนะครับหน่วยบ่ใหญ่ดอกเพราะว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยครับ เป็นแตงไทย บ้านเฮาเวลาเฮ็ดนาเพิ่นก็สิหว่านลงไปพร้อมนะครับ หน่วยสุกอยู่ไสล่ะมื้อนั้นเห็นหน่วยเหลืองๆครับ พาสิ โคมหญ้าครับนี่ หน่วยเพิ่น หญ้าหลายหลายครับฝน ฝนเพิ่นบ่มาคุมหญ้า มันมีแต่แตงอันนี้เด้แตงไทยได้แถวนี้ มีแตงไทยครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สุกแล้วเฮาก็สิมาเก็บครับพี่น้อง ในนาก็สิหลายครับหว่านเป็นระยะระยะครับนี่ เอาเอาให้เบิ่ง นี่หน่วยหนึงเดี๋ยวเก็บในนี่ก่อน นี่ครับเหลืองเหลืองครับพี่น้อง เดี๋ยว อันนี้มันเหลืองแต่ว่ามันปั้นสีเหลืองนะมันไม่ได้สุกเลยนี่ สุก สุกบ่หน่วยพุ่น นี่หลายเด้อครับพี่น้อง อุ้ยขาดมันขาด ใกล้สุกแล้ว หลายครับพี่น้องแตงนี่ครับ กำลังเริ่มเหลืองเต็มอยู่ครับ สองหน่วยเลยครับนี่มึง นี่หน่วยหนึ่ง สุกไปทางพุ่น เต็มนี่เขาว่านไม่เต็มเลยนี่ปลาเขา ปลาหญ้าขึ้นไหนบุ พอมันมาเกี่ยวหญ้าครับ ไหไหหน่วยใหญ่อยู่ไส สุกไป แล้วพุ่นก็เบิดเด้พุ่นเป็นปลาอยู่ให้เทิงก็มี
มันนี่มันงาม
มันกำลังมันกำลังค้านนี่เกี้ยนี่เห็นบ่ ให้หน่วยมัน ยามหิวน้ำมันก็กินได้ครับพวกนี้หน่วยงามงาม ให้พี่น้องเบิ่ง ข้าผักบุ้ง หน่วยงามงามครับ จะพาไปเบิ่ง
หน่วยงาม
วันนี้ก็มีแต่ปลาแตกนี่นี่นี่ มันหน่วยเบลๆเนาะเบิ่งเนาะเนี่ย หน่วยกลมๆ หน่วยคือจังบ่สมบูรณ์แต่เพิ่นก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่ฝุ่นเนาะ
หน่วยนี่นั่น
ไหน
งามงาม เขาจำไฟ
ไหน หัวนี่นะ ปลาหน่วยนี่ไหม สุกไป โอ้สุกแล้วครับพี่น้อง แตงไทยครับพี่น้อง งามงามครับสุกแล้วเห็นบ่ นี่หน่วยนี้บ่ทันได้สุกนี่หน่วยนี้กันใหญ่กันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราก็จะสร้างภาพไปจักหน่อยครับ อืม แตงไทยในป่าข้าวครับพี่น้อง น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเวลาปลูกข้าวนี่ครับ ก่อนที่ได้ก่อนฝนที่มาเราได้กินแตงก่อนครับนี่ มีทั้งแตงไทยแตงโมครับพี่น้อง เวลาเฮ็ดนาหว่านเราก็หว่านไปพร้อมกันเลยครับ ในกรณีที่เฮ็ดนาหว่าน ภาคอีสานที่แบบรอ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 น้ำฝนนะครับเกษตรน้ำฝนนะครับพี่น้อง อันนี้มันเป็นเกษตรน้ำฝนคือรอน้ำฝนอยู่นอกเขตชลประทานครับ ก็ นี่แหละครับ งามงาม หน่วยใหญ่ครับ ไปตำครับพี่น้องตำแซ่บแซ่บ มีบ่อทางบุญ ตอนนี้ฝนก็เริ่มจะมาแล้วครับ มาก็ตกป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะบ่พอสิท่วมย้อนนะครับ นี่ครับเฮาก็สิหว่าน ทั้งแตงโมแตงไทยไว้สู่ไร่ครับสู่นาครับพี่น้อง ในกองฝุ่นแหน่ในธรรมดาแหน่มีก็หว่านลงหว่านลงพร้อมหว่านข้าวเลยครับ กลัวฝนสิมาเฮาก็ได้กินพอดี <laughs> หญ้าครับมาเกี่ยวให้ข้าวแตกกอครับ เดี๋ยวก็ได้แตงโมมานะครับ หลายหน่วยครับพี่น้อง
นั่นเด้อนั่นเด้อเจียง
อืม อืมครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับพี่น้องเก็บปักแตงครับพาพี่น้องมาเก็บปักแตงครับมื้อนี้ นี่ครับ ในนาเขาเพิ่นก็สิมีหญ้าหลายเพิ่นถ้าเพิ่นว่างเพิ่นสิมาเกี่ยวออกไปให้งัวครับ แล้วเขาก็สิขึ้นแล้วก็แตกกอครับพี่น้องเป็นเทคนิคการทำ เกษตรน้ำฝนนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจด้วยนะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจวิธีปลูกแตงโดย ปลอดสารพิษก็ เอาไปลองใส่เบิ่งครับช่วงปลูกข้าวก็หว่านไว้พร้อมหว่านข้าวเลย นี่ครับฝนกว่าฝนสิมาเราก็ได้กินแตงพร้อมครับ